สวัสดีจ้า มาเด้อจ้ามื้อนี้ กินลูกชิ้นจ้ะกับไส้กรอก บุ๋มซื้อมาจากหน้าหมู่บ้านเลิกงานมาจ้ะ บ่รู้ว่าบุ๋มจะกินได้หรือบ่ บุ๋มไป ผ่าฟันคุดมาจ้ะสองข้างเลย ยังเหลืออีกซีกหนึ่งจ้ะ บ่ได้ผ่าบ่ได้ทนบ่ได้ ไอ้ลูกชิ้นบุ๋มก็บ่ได้ใส่น้ำจิ้มจ้ะ ถ้าเกิดซื้อไส้กรอกมาบ่รู้บุ๋มจะเคี้ยวได้หรือบ่ โอ้ย สิบ่จ่อยบ่บัดนี้ มาเด้อจะมากินนำกัน บ่ได้ใส่ น้ำจิ้มเลยจ้ะ ฟันหน้าเคี้ยวแล้วอยู่จ้ะ ก็มันจะเจ็บ มื้อนี้มีขิงนำจ้ะ ไส้กรอกเนี่ย ลูกชิ้นบ่ได้ใส่น้ำจิ้ม ผ่าไอ้ข้างบนจ้ะ อืมเริ่มงานลืมถอดนาฬิกา เพิ่งเลิกงานเข้ามานี่แหละจ้ะ ก็เลยกินฮ้อนๆเลย อืม จะเคี้ยวได้ป่ะเนาะ อืม ความพยายามอยู่ที่ไหนความพยายามอยู่ที่นั่น ไม่ใช่ความสำเร็จจ้ะ กินหยังก็บ่แซ่บเลยจ้ะ มันไม่ถึงใจ ขนาดอยู่ข้างบนยังตกร่อง บ่กล้ากัดใส่หลายจ้ะย้านแสบ เมื่อคืนนอนปวดจ้ะนอนเจ็บ กินยา ไทลีนอล ใช้มือนี่ละ ลูกชิ้นปลาจ้ะเนี่ย นิ่มแน่ บ่ใส่น้ำจิ้มลูกชิ้นแต่มากัดบักเผ็ด งงกับตัวเองคือกัน เจ็บจ้ะ ยากน้ำเล็กอันนี้ก็พอแห้ง ไอ้ที่ไปถอนเนี่ยเพราะว่า หมอที่จัดฟันเขาบอกให้ถอนจ้ะ แต่ซันเขาสิ ยับขยับฟันเข้าไปบ่ได้เพราะว่ามันบ่มี ช่องขยับ เพราะว่าฟันบุ๋มมันจะเหยินเหยินข้างข้างบนหลายกว่าข้างหน้าจ้ะ มันก็เลยให้ถอนฟันคุดเราชิมาถอนสองซีกนี้อีกไหม ถอนฟันคุดข้างในจังสิค่อยขยับฟันเข้าไป ฟันข้างหน้าจังสิเข้าไปจ้ะ ถอยเข้าไปเอาจ้ะ บ่รู้คือกันมันจะเป็นอะไร จะทอดใจแล้วจ้ะ แต่ได้เฮ็ดแล้วก็เลย ตามน้ำ ก็บ่แน่อาจสิกลางคันก็ได้ ปวดจ้ะ แต่มันจะปวดอยู่อาทิตย์สองอาทิตย์อะ ถ้าใส่เหล็กใหม่ๆอะ หลังจากนั้นก็บ่ปวด กินได้ทีละหน่อยจ้ะ ฟันง่าง ไอ้ติดเหล็กก็พอแห้งละไอ้เศษอาหารเนี่ยนะ ข้างเนี้ยเจ็บ ข้างนี้บ่ค่อยเจ็บจ้ะเพราะว่า ตอนถอนนะแม่ หมอไอ้ผู้ช่วยพยาบาลผู้ช่วยหมอน่ะจับหัวล็อกไว้ หมอก็ดึงสามสี่รอบจ้ะกว่าจะหลุด หมอผู้หญิง ฉีดยาชาสองเข็ม น่าจะสองนะจ๊ะอาจจะเข็มเดียวแหละแต่ว่าฉีดสองจุด แล้วก็ ตอนไอ้นี่มันก็บ่ค่อยเจ็บหรอกมันเจ็บตอนงัดเนี่ยเนาะมันมากดกดปากเฮาตรงเนี้ยจ้ะเราก็เก่งแล้วจ้ะ กดตรงมุมปากไอ้เครื่องมือหมอนะแม่ มันกดตรงมุมปากเฮาที่เพิ่นจะดึงออกอ่ะ มันก็เลยรู้สึกเจ็บเนี่ย เจ็บแถวเนี้ยแต่บ่ได้เจ็บเลยไอ้ตรงที่ถอนเนี่ย มันระบมแถวเนี้ยจ้ะ ยังคิดว่าโอ้โหตื่นเช้ามานี่ต้องเขียวแน่เลยแถวเนี้ย แต่ก็บ่เป็นแต่ก็รู้สึกเจ็บ แต่ตอน ตอนนั่งรถกลับมาชาตรงเนี้ยนะ ชาตรงมุมปากตรงนี้แล้วก็ ปวดแถวเนี้ยเลย โหนกแก้มมีความรู้สึกว่าโหนกแก้ม ใหญ่ มันชานะจ๊ะ กินบ่ได้แล้วจ้ะเจ็บ พอละ เดี๋ยวจะกินอีกจ้ะ ค่อยๆกินความพยายาม เดี๋ยวจังใดถ้าไปใส่มาเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้เบิ่งเนาะว่าเป็นจังใดอีก ว่าหมอจะเฮ็ดวิธีจังใด ว่าหมอจะเฮ็ดวิธีใดแน่ พอแล้วจ้ะ ลาแค่นี้เด้อจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องอีสานบ้านน้อยให้บุ๋มหน่อยเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ